ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพญายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สี่กับสัตว์นรกแล้วจึงปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่ห้าว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่ห้าปรากฏในมนุษย์หรือสัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า ก็ถามว่าเอ้าเจ้าไม่เข้าใจเรื่องเทวทูตที่สี่เรื่องของการลงทัณฑ์ทรมานไม่เป็นไรแล้วเจ้าเคยเห็นเทวทูตที่ห้าไหม บอกไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก นี่พวกเรารู้จักแล้วนะว่าเทวทูตมีอยู่สำหรับในคำถามในยมโลกนะเขาจะมีอยู่เทวทูตห้า ส่วนว่าเทวทูตของเอ่อออกบวชเนี่ยเจ้าชาย สิทธัตถะออกบวชนั้นก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าเทวทูตของยมโลกเขาจะถามห้าข้อนี้ เผื่อว่าใครมีโอกาสแวะเวียนไปก็จะได้รู้ว่าเอาเขาถามกันอย่างนี้นะ <laughs> แต่พวกเราไม่มีสิทธิ์แล้วนะเพราะว่าเรามีแต่บุญกับบุญไปไปดูสิทธิบุรีวงบุญพิเศษกันก็แล้วกัน อืม ส่วนว่าญาติโยมท่านไหนที่เขามีอารมณ์อยากจะไปศึกษาเรียนรู้ก็ต้องปล่อยเขาไป เพราะบางคนเขาไม่เข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยที่บวชใหม่ๆยังไม่กี่พรรษานั่นนะเคยไปเทศอยู่ บ้านกัลยาณมิตรแห่งหนึ่ง แถวกรุงเทพนี่แหละ แล้วตอนนั้นเขามีมีอาจารย์มีครูคนหนึ่งแหละเขาเรียกครูเรียกอาจารย์นะเขาก็มานั่งฟังเทศน์มานั้นมันเป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ หลวงพี่ก็พูดถึงเรื่องว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันมี ท้าวมหาราชทั้งสี่ เขาจะลงมาจดบันทึกการทำความดีความชั่วของคนในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำอะไรเงี้ย เออ ครูท่านนั้นท่านยกมือ ท่านบอกว่าไม่เห็นด้วย ท่านบอกเนี่ยพระคุณเจ้าเนี่ย พูดเรื่องไกลตัวแล้วเขาก็ว่างเขาไปนะ เออมันจะไกลตัวได้ไงเพราะมันเป็นเรื่องอย่าว่าเรื่องใกล้นะมันอยู่ในตัวเลยนะ คือทำชั่วปุ๊บเนี่ยดูดิ มันก็ไปนรกเลย แต่ใจเราชั่วปุ๊บกายเราชั่วปุ๊บวาจาเราชั่วปุ๊บก็ไปนรกมันไม่ได้เป็นเรื่องไกลนะมันอยู่ในตัวเลยนะ เออคือเขาพยายามจะปฏิเสธเรื่องของนรกสวรรค์นะ เขาพยายามปฏิเสธเรื่องนรกสวรรค์มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ มนุษย์เนี่ยเรา เอ่อศึกษาหลายเรื่องราว ศึกษาคณิตศาสตร์ศึกษาเรื่องเกษตรศาสตร์ศึกษาเรื่อง โอ้โหมากมายก่ายกอง บางคนศึกษาเรื่องอะไรเรื่องกีฬา บางทีเราไม่ได้นักกีฬานะแต่ก็ไปศึกษาโอ้รู้หมดนักกีฬาคนนั้นคนนี้แข่งกับคนนั้นคนนี้เออบางคนไปศึกษาเรื่องอะไร เอ่อเรื่องบันเทิงนักร้องนักแสดงอะไรต่างๆรู้หมดนะ ถามว่ามันเกิดประโยชน์กับตัวเองไหม บางอย่างก็เกิดบางอย่างก็ไม่ได้เกิด บางคนก็รู้แต่ก็ก็ตัวเองก็ไม่ใช่นักแสดง แต่ทำไมรู้ล่ะ มันก็ศึกษาเรียนรู้อ่านไป ก็เหมือนกัน แต่พอให้มาศึกษาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้า อู้มันมีปัญหา แต่พอไปเรียนรู้ศึกษาพวกนั้นไม่มีปัญหานะ เออ บางคนได้รับความยกย่องชมเชย อู้ดีเก่งเนาะ รู้หมดเลย เออ รู้เรื่องราวทุกอย่าง แต่พอมาศึกษาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าใจมันเริ่มปิดแหละ เอาเริ่มปฏิเสธตั้งแต่ไม่ได้ทันได้เรียนรู้ คือไม่เข้าใจกระบวนการการศึกษา ไม่เปิดใจสำหรับการศึกษา อย่าลืมว่านี่คือพุทธศาสตร์ก็คือการศึกษาแขนงหนึ่ง แต่ว่าวิชาพุทธศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่สอนถึงวิชาชีวิต นะ เรื่องราวของการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏ เพราะนั้นพอเอาใจตนเองไปปิดปุ๊บ ก็ไม่เปิดโอกาสให้การศึกษา พอไม่ศึกษาก็ไม่รู้ พอไม่รู้ก็เผยแผ่สิ่งที่ไม่รู้ นะ พอตนเองตอบไม่ได้ก็พยายาม เอ่อ อะไรอะ ปฏิเสธ แล้วก็ อ้างว่าไม่มีจริงบ้างอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้มันน่า น่า น่าคิดนะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม เด็กรุ่นใหม่หรือว่านักเรียนนักศึกษาบางส่วนเขาถึงปฏิเสธคำสอนของพระของ เอ่อ พระพุทธศาสนา นี่ขนาดครูบาอาจารย์เขายังปฏิเสธขนาดนั้นเลยนะ นี่ คือไม่ปล่อยโอกาส ไม่ ไม่เปิดโอกาสให้เขามาศึกษาเรียนรู้ เพราะอย่าง อย่างน้อยเนี่ยเขารู้ไป เขาอ่านไป เขาเข้าใจไป เขาฟังไป จะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของเขา ก็เหมือนพวกเราเนี่ย โอ้ มันมีไอ้โฆษณา มีไอ้สิ่งที่มันชวนเชื่อมาเยอะแยะใช่ไหม เดี๋ยวก็บอกว่านี่ลดน้ำหนักต้องกินตัวนี้ เอา เอาตัวนี้ต้องคุณอยากผมดำต้องใช้ตัวนี้ คุณอยากผิวดีต้องกิน เอา เขาก็โฆษณามาเยอะแยะมากมาย มันก็อยู่ที่ผู้บริโภคว่าจะตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้มันก็เป็นคำศึก เอ่อ คำสอนหรือเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่ง ซึ่งเคยเจอ เอ่อ มันจะเคยอ่านเจอนะ มีพระฝรั่ง เอ่อ มีนักเรียน นักเรียนไทยเรานี่แหละ เอ่อ ด้วยความที่เป็น เป็นเด็กมหาลัยไง เขาก็ไปแสดงทัศนะกับพระฝรั่งองค์นั้น ว่าเขาไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าที่เป็นพูดถึงเรื่องของนรกสวรรค์อะไรประเภทเนี้ยนะ เพราะว่ามันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ แต่พระฝรั่งองค์นั้นท่านพูดดีท่านมากเลยนะ ท่านบอกว่า การที่คุณปฏิเสธเนี่ย คุณไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ เพราะนักวิทยาศาสตร์ต้องผ่านกระบวนการของการพิสูจน์ นะต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์เมื่อศึกษามาแล้วฟังมาแล้วข้อมูลมาแล้วก็ต้องเอามาค้นคว้าวิจัยและพิสูจน์ แต่คุณยังไม่พิสูจน์เลยแต่คุณปฏิเสธแล้วแต่ดันอ้างว่าตนเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านบอกเออหงายหลังเหมือนกันนะ เพราะว่าคุณยังไม่พิสูจน์เลยพระพุทธเจ้าสอนวิธีการพิสูจน์ไว้หมดแล้ว คุณอยากรู้เรื่องราวเหล่านี้ไหมจริงไม่จริงทำยังไง ก็ไปดินั่งสมาธิ ให้กระทั่งเกิดความสว่างหรือยังจิตสงบหรือยังเกิดความสว่างไหมเข้าถึงฌานสมาธิไหมฌานสมาบัติไหมนะมันก็มีขั้นมีตอนอยู่ แต่มันเมื่อคุณยังพิสูจน์ไม่ได้ก็ดันไปปฏิเสธอันเนี้ยไม่ใช่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาก็ต้องพิสูจน์ตามทฤษฎีนั้น ถึงที่สุดแล้วก็ได้ข้อสรุป ดังนั้นเนี่ยพอเออเราได้ยินได้ฟังอย่างนั้นว่าเขาบอกมันเป็นเรื่องไกลตัวบอกมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอันนี้มันเป็นเรื่องในตัวของเราเลย เพราะมันอยู่เรื่องของกายวาจาใจเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อเมื่อพญายมราชถามถึงเทวทูตที่สี่ เสร็จแล้วก็ไต่ถามนะไต่ถามถึงเทวทูตที่ห้าว่าดูก่อนมหาพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่ห้าปรากฏในหมู่มนุษย์หรือสัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า มันจะไปเห็นได้ไงเพราะมันไม่เข้าใจไม่รู้ทำไมไม่รู้ก็ไม่เคยฟังไม่เคยศึกษาไง นะตอนนี้พวกเรารู้แล้วนะนี่ ถ้าใครหลุดไปเมื่อไหร่ปั๊บได้รู้เลยว่าพญายมราชเขาจะถามอะไรเตรียมคำตอบไว้เรียบร้อยเลยนะ <laughs> เราจะตอบยังไงให้เอาตัวรอดได้ พญายมถามพญายมถามอย่างนี้ว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชายที่ตายแล้ววันหนึ่งหรือสองวันหรือสามวันขึ้นพองเขียวช้ำมีน้ำเหลืองเยิ้มในหมู่มนุษย์หรือสัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้า พอบอกในยะมาอย่างนี้นานมาอย่างนี้บอกเห็นเคยเห็น อืม ไอ้พอพูดถึงคนตายนะพวกพวกซากศพนี่ เอ้ประมาณ น่าจะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสามมั้ง เออสมัยนั้นคุณครูไม่ใหญ่เคย เคยให้ไปพิจารณาอสุภะนะที่ เอ่อ โรงพยาบาลตำรวจมั้ง ที่เขาเก็บพวกศพไปเยอะๆนะ วันแรกนี่ไปพิจารณานี่นะกลับมานี่ฉันอาหารไม่ลงเลยนะ อืม มันหลากหลายเนาะ โอ้มีทั้งเขียวทั้งช้ำทั้งโอ้โห มีทั้งตายสารพัดอะอยู่นั้นอะเขาเอาแช่ไว้ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะต้องผ่าพิสูจน์ไง แล้วก็ผ่าพิสูจน์ให้ดูด้วยนะ เข้าไปนี่อึกนี่ปิดจมูกกันแทบทั้งนั้นอะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาคุ้นไงเขาอยู่ตรงนั้นเป็นเรื่องปกติของเขาเขาก็ดื่มดื่มน้ำอัดลมไปชำแหละไป เอ่อใช้ ขวานใช้อะไรสับไปอะไรไป ก็พิจารณาดูว่าตายเพราะเหตุอะไรนะเขาก็ว่างเขาไปนะเราก็ไปยืนพิจารณา อืม นี่แหละ พอพูดถึงตัวนี้นึกถึงเลยว่าสมัยนั้นเคยไป <laughs> เคยไปเอ๊ะรู้สึกจะไปสองวันนะสองวันท่านให้ไป ชุดละสองรอบอืม รอบแรกเขาก็ยังไม่ให้ได้ เขายังเลือกประเภทแบบดีๆมาหน่อยแต่ว่ารอบที่สองนี่อื้อหือประเภทแบบนะ <laughs> ใครอยากลองอยากลองไปดู <laughs> จะได้เขาเรียกว่าเจอของจริงของแท้ไงอันเนี้ยเออ ไปเจอพญายมถามปุ๊บตอบได้ทันทีเลยโอ้ยเห็นมาแล้ว <laughs> คราวนี้ไอ้สัตว์นรกนั้นนะหรือว่า วิญญาณนั้นนะก็ทูลว่า เห็นเจ้าค่ะ พญายมถามอย่างนี้ว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญท่านนั้นรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วได้มีความดำริดังนี้บ้างไหมว่าแม้ตัวเราแลก็มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาทางใจเห็นไหม ความดีความชั่วมันอยู่ที่กายวาจาใจแค่นั้นเองนะ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจสัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจข้าพเจ้ามัวประมาทเสียเจ้าข้า มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละเนาะเวลาเราไปถามผู้คนในโลกเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากเราไปถามก็รู้จักไหมเทวทูตห้า พี่ว่าจะมีคนจะกี่คนที่ได้ที่ตอบได้ แล้วไม่แยกอีกนะเทวทูตหนึ่งคืออะไรสองสามคืออะไรสี่คืออะไรห้าคืออะไร แล้วก็มาดูว่าเอาเห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ย คุณคิดอย่างไง เนี่ย คือพญายมเนี่ยท่านก็พยายามพยายามพยายามนำพยายามพยายามสอน เอ่อเพื่อให้ สัตว์นรกนั้นน่ะหรือดวงวิญญาณนั้นน่ะสามารถนึกถึงคุณความดีได้ พอนึกถึงความความดีได้เนี่ยอย่างน้อยบุญเก่าเขาก็จะได้เชื่อมโยงมาไงใจจริงท่านก็ไม่อยากว่าจะลงโทษอะไรนะอันนี้การที่มาสอบถามเนี่ยเป็นการช่วยแบบหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันมีกฎเกณฑ์ก็เหมือนครูที่สอนนักเรียนแหละ นะสอนเพื่อให้นักเรียนสอบได้ แต่ครูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเขียนข้อสอบให้นักเรียนนะ ถ้าเขียนให้เมื่อไหร่เป็นการทุจริตทันทีเลย ฉะนั้นครูก็มีหน้าที่สอน เหมือนหลวงพี่สอนบาลีให้สามเณรอย่างเนี้ยสอนไปทุกอย่างมีเข้มงวดอะไรทุกอย่างเลยตะล่อมทุกอย่างปลอบทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อให้สามเณรสอบได้ แต่ว่า สามเณรจะสอบได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ความสามารถของเขา ไม่ใช่โอ้สามเณรทำไม่ได้เลยอาจารย์ไม่ไงเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เลยอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันท่านก็มีหน้าที่พยายามรื้อฟื้นหรือว่าสอนให้ไอ้สัตว์นรกนั้นน่ะมีความทรงจำเรื่องราวดีๆบุญหรือความรู้สึกดีๆที่ตนเองสามารถสอนตนเองได้ แต่สุดท้ายด้วยความที่มันไม่ฝึกฝึกเอาไว้ ก็ ไม่ได้เลย อย่างขนาดยังนึกยังนึกไม่ออกแล้วก็ไม่รู้จะ คิดออกได้ยังไง ก็บอกว่าเนี่ย ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้เพราะมัวประมาทในการดำเนินชีวิต พญายมกล่าวอย่างนี้ว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้เพราะมัวประมาทเสียดังนั้นเหล่านายนิยบาลจักลงโทษโดยอาการที่ท่านประมาทแล้วก็บาปกรรมนี้นั่นแล ไม่ใช่มารดาทำให้ท่านไม่ใช่บิดาทำให้ท่านไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่านไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่านไม่ใช่มิตรอำมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่านไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่านไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของกรรมนี้ของบาปกรรมนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพญายมนั้นครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่ห้ากัน สัตว์นั้นแล้วก็ทรงดุษฎีดุษณีอยู่ก็นิ่งอยู่ พยายามทุกวิถีทางในการที่จะช่วยแล้วนะ แล้วก็บอกเลยว่าการที่จะถูกลงโทษเนี่ยมันเกิดจากความผิดทางกายทางวาจาใจทางใจที่ทำนะ อย่าไปโทษคนนั้นคนนี้คือมนุษย์เนี่ย มักจะโทษสิ่งภายนอก ไม่ได้โทษตนเอง นะไม่ได้โทษว่า ตนเองมีความผิดอะไร มักจะพูดปฏิเสธหรือว่าพูดเสมอว่าข้าพเจ้าผิดอะไร ผมผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ความผิดมากมายก่ายกองแต่ว่าไม่เห็นความผิดของตนเอง อย่างที่ยกตัวอย่างแหละเดินเดินไปเตะแก้วน้ำแตกเพ่ง ไม่ได้มองว่าตนเองเดินไม่ดีไม่ได้ดูให้เรียบร้อย ใครเอาแก้วน้ำมาวางไว้ตรงนี้อ้าวหาคนผิดแล้ว นี่ก็เหมือนกัน ท่านก็พยายามบอกว่าเนี่ยอย่าไปคิดอกุศลว่าเป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะคนนี้นะเป็นเพราะสมณะพราหมณ์ไม่ได้สอนเราโอ้ยสอนจนนะปากจะฉีกเท่ารูหูเลยนะ <laughs> มันก็ยังไม่ฟังนะเออดังนั้นเนี่ย คนมักจะไปโทษแต่ส่วนอื่นไม่มาศึกษาเรียนรู้ แต่พอสัตว์นรกพอไปอยู่ตรงนั้นน่ะก็บอกโอ้ยอมรับสภาพว่าตนเองเป็นคนประมาท